ครับสวัสดีครับพี่ๆ อี พี นี้ก็ยังมากับหลวงพ่อกวยนะครับ อ่าเป็นสังกัจจายนะครับ อันนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับ สังกัจจายองค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะครับ นี่นะครับ นะครับ เนื้อใบลาน ก็หลังมีลายนิ้วมือกดนะครับ ดูนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยเป็นพระที่หาง่ายนะ ตามท้องสนามนี่ ตามพระกองเนี่ยนะครับเยอะแยะเลยนะแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วครับพระองค์ราคาเป็นพันสองพัน นะครับสองพันถึงสามพันแล้วแต่จะขายนะครับ ก็เก็บมาให้พี่ๆและเพื่อนๆชมกันครับ นะครับ ครับอันนี้สังกัจจาย วัดหนองอีดุกนะครับ หรือผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวัดโคสินะครับ ก็หมายความว่าแท้เอาแล้วกันนะครับ ก็ เก็บมาให้พี่ๆและเพื่อนๆรับชมกันนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปมีพระดีๆหรือมีสิ่งที่จะลงนะครับ ก็จะมาเผยแผ่ให้พี่ๆและเพื่อนๆรับชมนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ